ลูกน้องทุจริตต่อหน้าที่ หรือว่ามีการทำความเสียหายกับงานถ้าสมมติว่าไอ้ความเสียหายนั้นมันเกิดจากเหตุที่เราในฐานะหัวหน้างานไม่ไปควบคุมไม่ตรวจสอบงานลูกน้อง เราโดนไปด้วยนะนั่นหมายความว่าถ้าสิ่งที่ลูกน้องทำความเสียหายนั้นมันเป็นความเสียหายร้ายแรงหัวหน้าก็จะเข้าข่ายมาตรา 119 วงเล็บ 3 นั่นคือประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงคือคุณประมาทคุณไม่ตรวจสอบไงคุณให้ลูกน้องทำอย่างเดียวเลยทั้งๆที่คุณเป็นหัวหน้าคุณมีหน้าที่ตรวจสอบงานมีหน้าที่ควบคุมงานลูกน้องแต่ไม่ทำแปลว่าคุณประมาทให้ลูกน้องทำไปเลยสุดท้ายมันเกิดความเสียหายหัวหน้าโดนไปด้วยหัวหน้าก็ถูกเลิกจ้างโดยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยได้เช่นกันแต่เน้นย้ำว่าเราก็ต้องดูที่ผลความเสียหายนะคะถ้าลูกน้องเขาทำงานผิดพลาดแต่ความเสียหายมันไม่ได้ร้ายแรงหัวหน้าก็อาจจะได้แค่หนังสือเตือนแต่ถ้าความเสียหายมันร้ายแรงนะคะก็เลิกจ้างได้เลย